สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของฮอลแลนด์ก่อนเลยครับ ยองอาแจกครับเอาชนะด้านเอมเมนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ยองอักมาครับพ่ายกับทางด้านเอ็กเชเชอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองยอง พี เอส วี ครับพ่ายกับทางด้านเดอะกราฟสคับไปสองประตูต่อสามและยองอูทักครับพ่ายกับทางด้านเดนฮาร์กไปหนึ่งประตูต่อสี่ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอฟ ซี ซูซูกิครับนะครับกัมพูชาพ่ายกับทางด้านมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสามลาวพ่ายกับทางด้านเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนนะครับอันดับหนึ่งเป็นมาเลเซียครับเตะไปหนึ่งนัดมีสามแต้มตามมาด้วยอันดับสองเวียดนามนะครับหนึ่งนัดมีสามแต้ม อันดับที่สามอินโดนีเซียยังไม่ได้แข่งนะครับอันดับที่สี่เป็นกัมพูชาครับหนึ่งนัดยังไม่มีแต้มและอันดับที่ห้าเป็นลาวครับหนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีครับเอมโปลีเอาชนะด้านอูดิเนเซ่ไปสามประตูต่อหนึ่งกายาลีเสมอทางด้านโตริโนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนีออเอาชนะด้านตูลูสไปสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเอมโปลีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับสิบหกนัดมียี่สิบสามแต้มส่วนทางด้านของกายาลีอยู่อันดับที่สิบแปดครับสิบหกนัดมีสิบแต้ม โตริโนอยู่อันดับที่สิบสามนะครับสิบหกนัดสิบเก้าแต้มและอูดิเนเซ่ครับอยู่อันดับสิบสี่ครับสิบหกนัดมีสิบหกแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเอเวอร์ตันเอาชนะด้านอาร์เซนอลไปสองประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเกตาเฟ่ครับเสมอทางด้าน แอตเลติกบิลเบานะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลนะครับร่วงจากอันดับที่ห้าครับมาอยู่อันดับที่เจ็ดครับสิบห้านัดยี่สิบสามแต้มส่วนเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบสองครับสิบห้านัดสิบแปดแต้ม มาดูในส่วนของลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับแอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับที่เก้านะครับสิบหกนัดยี่สิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านเคตาเฟ่อยู่อันดับสิบเก้าครับสิบหกนัดมีสิบเอ็ดแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนครับเรียวซาราโกซ่าครับเอาชนะด้านเออิบาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์กาตาเคนาเสมอกับเตเรนิเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคิโรนาเอาชนะด้านเลกาเนสไปสามประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ